ดันทุรัง ท่านแม่ทัพ คนจากทวีปลมปราณฟ้า ไม่อนุญาตให้รุกรานแดนปีศาจมายา
คนจากทวีปลมปราณฟ้า ไม่อนุญาตให้รุกรานแดนปีศาจมายา
มันก็3 เดือนแล้ว ท่านคิดไหม ทำไมยังไม่มีข่าวจากหยุนเช่อเลย
จักรพรรดินีอสูรน้อยอยู่ด้วยทั้งคน ไม่ต้องกังวล โอ้ ใครติดต่อมาดึกดื่นป่านนี้
ท่านประมุข กองทัพภาค 5ถูกทำลายลงแล้ว
อะไรนะ
ท่านประมุข เช่นนั้น ตอนนี้มันได้เวลา
ช้าก่อน ข้าจะส่งผู้อาวุโสขอบเขตลมปราณราชันจักรพรรดิไปที่นั่นทันที
ช่วยข้าด้วย ท่านประมุข
หยุนเฉิน เกิดอะไรขึ้น
ฉิงฮง เกิดบ้าอะไรขึ้น
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าเป็นใคร
หยุนจิงฮง คาดไม่ถึง หลังจากทศวรรษที่ผ่านมา ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้ง
เจ้าคือ
ส่วนหยานเว่นเทียน
ฮ่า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 เป็นยังไง ประหลาดใจไหมล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าในอีกครึ่งชั่วโมงข้าจะไปถึงเมืองจักรวรรดิปีศาจ และเวลานั้นจะมีการสังหารหมู่ในเมือง แดนปีศาจมายา มันจะเป็นอาณาเขตของข้าในไม่ช้า ลานประลองเมฆาศักดิ์สิทธิ์ นั่นอะไรน่ะ ท่านปู่ ดูสิ ดอกไม้ไฟ
ใช่ มันดูเหมือนการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง
ซูเซียงหนาน
ตามตำนาน คำสั่งภัยพิบัติเมฆาสีม่วงจะประกาศในตอนที่ตระกูลหยุนเผชิญหน้ากับสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตาย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ